สวัสดีครับ ผมมนัส มนูญชัย ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ฝ่ายธุรกิจต่างประเทศ บริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์ ในฐานะที่ผมเป็นประธานคณะกรรมการทอดมหากฐินสามัคคีของกลุ่มบริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์ ทางผมมีความยินดี ที่มาร่วมบอกบุญ กับ พนักงานในกลุ่มของบริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์ในปีนี้ นะครับ ที่เราจะไปร่วม ทอดมหากฐินสามัคคีร่วมกัน ที่วัด หนองหญ้าปล้อง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ในวัน อาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในการทอดกฐินสามัคคีในปีนี้เราจะร่วมกันไปถวายองค์กฐินแด่พระภิกษุที่จำพรรษาอยู่ที่วัดหนองหญ้าปล้องนี้จำนวน ยี่สิบสอง รูป ขณะเดียวกันเราจะร่วมทำบุญสร้างพระพุทธรูปและพระเจดีย์ธาตุเพื่อบรรจุพระธาตุที่วัดหนองหญ้าปล้องนี้อีกด้วย ผมและคณะกรรมการดำเนินงาน ขอเชิญ ท่านผู้บริหาร พนักงานและครอบครัวไปทำบุญ ทอดมหากฐิน สามัคคีครั้งนี้ร่วมกันนะครับ นอกจากนี้ หนึ่งสัปดาห์ก่อนที่เราจะไป ร่วมงานทอดกฐิน ระหว่างวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม จนถึงวันศุกร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ที่อาคารชั้น G ของบริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์ เราจะมีงานนะครับ เพื่อที่จะให้พนักงาน ครอบครัวและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเราได้ร่วมกันทำบุญ ส่วนรายละเอียด ที่ท่านต้องการเพิ่มเติมขอให้ช่วยติดต่อที่ Group เอช อาร์ เบอร์ลี่ยุคเกอร์ ได้ที่คุณพัฒน์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม หก เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด แปด ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ